สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน 2566 นะครับถือว่าช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในส่วนของปลายฝนต้นหนาวอย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ อีกไม่กี่วันก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาน่าจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในส่วนของการเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับปลายฝนต้นหนาวเราคงยังต้องติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นในโซนภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและก็ที่สำคัญภาคใต้นะครับที่ฝนตกหนักนะครับเมื่อวานนี้วันนี้ยังตกหนักต่อเนื่องนะครับซึ่งก็ถ้าดูจากลักษณะทิศทางของลมวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็น ลมพื้นผิวนะครับ ลมระดับพื้นผิวจะเห็นว่า ลมในส่วนของตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นลมหนาวเริ่มที่จะมีกำลังแรงนะครับเริ่มที่จะแผ่ความเย็นออกมาระลอกหนึ่งทำให้ในโซนทางด้านอีสานตอนบนเริ่มที่จะมีอากาศเย็นลงในขณะเดียวกันฝนจะลดลงในโซนอีสานตอนบนนะครับแต่ในขณะเดียวกันในโซนภาคใต้นะครับภาคใต้ภาคตะวันออกและก็ภาคกลางยังมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าในโซนภาคใต้นี้มีลมตะวันออกนะครับที่พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้มาปกคลุมทำให้ภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางวันนี้เสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนวันนี้กันนะครับเฝ้าระวังนะครับดูโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางจากยุโรปก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนจังหวัดไหนบ้างนะครับ ดูก่อนนั้นก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนของ แผนที่อากาศนะครับแผนที่อากาศพื้นผิวจะเห็นนะว่าเส้นสีแดงนี้เป็นเส้นแบ่งนะครับระหว่างมวลอากาศ ความกดอากาศสูงกับอากาศต่ำนะครับหย่อมตัว L กับตัว H นะครับซึ่งก็จะทำให้เห็นว่าในช่วงนี้เริ่มที่จะมีหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกัน ก็ยังมีเส้นที่เป็นความกดอากาศต่ำอยู่ตรงกลางประเทศนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดแนวปะทะนะครับระหว่างความกดอากาศต่ำกับอากาศสูงนะครับว่าหรือว่าลมหนาวกับลมฝนเนี่ยส่งผลให้มีความแปรปรวนของอากาศสูงในช่วงนี้นะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนภาคกลางภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้นะครับที่หนักสุดน่าจะเป็นภาคใต้เนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปกันในวันนี้นะครับไล่ไปตั้งแต่ช่วงสายๆนะครับก็จะเริ่มมีฝนแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้าด้วยซ้ำนะครับในส่วนของทางด้านภาคใต้นี่คือมีฝนนะครับตั้งแต่แถวประจวบคีรีขันธ์ ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานบางสะพานน้อยแล้วก็ไล่มาถึงชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชหาดใหญ่นะครับยะลานะครับยังมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่าย ช่วงสายๆนะครับแล้วก็ภาคเหนือจะเป็นแถวโซนทางด้านตะวันตกนะครับ ทางว่านจังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางอำเภอแม่สอดนะครับแล้วก็แถวอมก๋อยเชียงใหม่นะครับ งาวลำปางนะครับรวมทั้งในส่วนของเชียงรายเกือบทั้งหมดมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูในช่วงเที่ยงนะครับ พอเที่ยงก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับภาคเหนือตอนบนวันนี้ฝนเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ แถวเชียงดาวนะครับ เชียงดาวชัยปราการเชียงใหม่พานเชียงรายนะครับ แม่อายเชียงใหม่ เชียงคำพะเยานะครับ พานแล้วก็ขุนยวมแม่ฮ่องสอนปายเชียงใหม่นะครับ แถวแม่แจ่มเชียงใหม่มีโอกาสเกิดฝนแถวตาก แถวแม่สอด แถวพบพระ แถวอุ้มผางนะครับท่าสองยางจังหวัดตากนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็แถว ทางด้านกาญจนบุรีไซโยกทองผาภูมิสวนพึ่งราชบุรีนะครับ เพชรบุรี แล้วก็ภาคกลางฝนก็ยังคงต้องหนักติดตามหนักต่อเนื่องนะครับ แถวพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรี แล้วก็โคราชนะครับอีสานตอนล่างนะครับคอนบุรีปากช่องวังน้ำเขียวนะครับ เชื่อมต่อมาถึงบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านเพชรบุรีหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์แถวบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพร ชุมพรสวีหลังสวนนะครับ แล้วก็แถว ระนองนะครับคุระบุรีตะกั่วป่า พังงาท้ายเหมืองพังงานะครับ แล้วก็แถวบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีฉวางสุราษฎร์ธานี กระบี่นะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็โซนทางด้านปัตตานีนะครับ หาดใหญ่สงขลาจะนะนาทวีสะบ้าย้อยปัตตานีนะครับยะลานราธิวาสนะครับ ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้เยอะนะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ฝนยังคงเยอะอยู่วันนี้ ซึ่งก็ จะเป็นในช่วงโดยเฉพาะช่วงเน้นช่วงบ่ายถึงค่ำนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับจะเห็นนะครับพอช่วงบ่ายถึงค่ำในโซนภาคเหนือนะครับ มีฝนนะครับเยอะเลยแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ชัยปราการพาน เชียงดาวอำเภอปายอำเภอแม่ฮ่องสอนขุนยวม แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับแม่เสรียงนะครับโซนนี้ท่าสองยางตากโซนนี้นะครับวังชิ้นแพร่นะครับลำปางสองแพร่นะครับอำเภองาวลำปางนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกได้นะพิษณุโลก แล้วก็ ในโซนทางด้านอีสานนะครับ ก็จะเป็นอีสานตอนกลางฝนเริ่มที่จะกลับมานะครับในโซนแถว โซนนี้นะครับ แถวขอนแก่น แถว รอยต่อระหว่างขอนแก่นกับอุดรโซนนี้นะครับ มีโอกาสเกิดฝนได้ในวันนี้ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคอีสานตอนล่างนะครับ นางรองโนนดินแดงของบุรีรัมย์นะครับคอนบุรีโคราช ปากช่องโคราชแล้วก็เชื่อมต่อมายังในส่วนของนครนายกปราจีนบุรีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ในช่วงบ่ายนะครับ มีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับสามโคกปากเกร็ดบางเลน นครปฐมกำแพงแสนนครปฐมนี่นะครับสองพี่น้อง สุพรรณบุรีนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ภาคใต้นี่ยังคงต่อเนื่องนะครับชะอำหัวหินปราณบุรีนะครับ ทับสแกประจวบคีรีขันธ์บางสะพานบางสะพานน้อยท่าแซะชุมพร สวีชุมพรนะครับ หลังสวนท่าชนะ คุระบุรีระนองตะกั่วป่า ท้ายเหมืองพังงานะครับพนมบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับพระแสงฉวางท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับสิชนนครศรีธรรมราชชะอวดทุ่งสง ตรังนะครับสิเกาตรังย่านตาขาวนะครับ พัทลุงบางแก้วควนเนียงนะครับหาดใหญ่สงขลาจะนะ นาทวี ควนโดน สะเดานะครับแล้วก็สะบ้าย้อยปัตตานียะลานราธิวาสนะครับลือเสาะนะครับ นราธิวาสสุไหงโกลกโซนนี้สะบ้าย้อยปานาเระนะครับก็เตรียมรับมือฝนถล่มหนักนะครับในช่วงบ่ายนะครับนี่คือโมเดลในช่วงประมาณบ่าย 2จะเห็นว่าฝนยังคงหนักอย่างต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่ก็ตกมาซ้ำนะครับท่านผู้ชมบางที่เริ่มจะตากข้าว ก็ดูลักษณะสภาพอากาศดีๆนะครับในช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนนะครับ เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลนะครับมีความแปรปรวนของอากาศสูงพอช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะครับท่านผู้ชมดูโมเดล4 โมงเย็นก็ นี่นะครับจะเห็นว่า มีกลุ่มฝนยังคงมีกลุ่มฝนในหลายส่วนอยู่นะครับแถวแม่สะเรียงแม่แจ่มแถวขุนยวมแถวปายแม่ฮ่องสอนนะครับชัยปราการเชียงใหม่เชียงรายพานเชียงคำพะเยาเชียงดาว นี่นะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับลำปางงาว2นะครับแพร่วังชิ้น แล้วก็สวรรคโลกสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้แถวอุดรธานีมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับอีสานตอนบนวันนี้ก็เฝ้าระวังนะครับอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับ ยังมีแนวโน้มจะเกิดฝนได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าโซนอื่นแถวอุบลราชธานีเดชอุดมกันทรลักษ์นะครับศรีสะเกษมีโอกาสเกิดฝนนะครับคอนบุรีปากช่องโคราชนะครับพระนครศรีอยุธยานี่นะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงค่ำนี้นะครับแถวปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีนะครับปากเกร็ดสามโคก นครปฐมกำแพงแสนบางเลนโพธารามราชบุรีจอมบึงสวนผึ้งกาญจนบุรีไซโยก สังขบุรีนะครับแล้วก็เชื่อมมาถึงพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสระบุรี วังม่วงมวกเหล็กปากช่องโคราชนะวังม่วงมวกเหล็กสระบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วง วันนี้นะครับก็เฝ้าระวังนะครับแล้วก็สวนผึ้งราชบุรี ภาพรวมวันนี้ฝนยังมีโอกาสเกิดตกเยอะนะครับท่าแซะชุมพรสวีชุมพรแถวนี้นะครับ หลังสวนท่าชนะนะครับสุราษฎร์ธานีพนมตะกั่วป่าบ้านนาสารพระแสงเขาพนมฉวางทุ่งสงนครศรีธรรมราชชะอวดท่าศาลาพัทลุงละโนดสงขลาตรังสิเกานะครับมีโอกาสเกิดฝนได้หมดนะครับวันนี้ย่านตาขาวควนเนียงนะครับนี่คือในส่วนของพื้นที่เสี่ยงฝนตก แล้วก็มีแนวโน้มนะเป็นการใช้ข้อมูลคาดการณ์จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับก็ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ก็ค่อนข้างจะแม่นยำนะครับในรอบที่ผ่านมาเดี๋ยวช่วงเที่ยงจะมาอัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าที่ผ่านมาค่อนข้างจะแม่นยำในช่วงหน้านี้นะครับเนื่องจากว่า อากาศมีทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่ต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะมีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับประกอบไปด้วยประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับถือว่าภาคใต้วันนี้ทั้งหมดเสี่ยงนะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝนชุดนี้ตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วแล้วก็มาดูการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานิดหนึ่งท่านผู้ชมวันนี้6 นาฬิกาวันนี้ถึง6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งและใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังในการเดินเรือนะครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองวันนี้ 40% ของพื้นที่นะครับโดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับเน้นกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์แพร่และน่านนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่นะครับเน้นเลยนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษนะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับเน้น 1 สุพรรณบุรี 2 นครสวรรค์ 3 อุทัยธานี 4 ชัยนาท 5 ลพบุรี 6 สระบุรี 7 สิงห์บุรี 8 อ่างทอง 9 พระนครศรีอยุธยา 10 กาญจนบุรี 11 ราชบุรี 12 นครปฐม 13 สมุทรสาครและ 14 สมุทรสงครามนะครับภาคตะวันออกนะครับวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับโดยมีลมกระโชกแรงบางแห่งเน้นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีและระยองนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝนถล่มหนักต่อเนื่องนะครับฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ 60% ของพื้นที่ภาคใต้นะครับ ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนองนะครับ 70% ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับเน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนี่คือภาพรวมของฝนวันนี้นะครับที่ยังคงมีแนวโน้มที่จะตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของฝนนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งข่าวสารในเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่มานะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสุดท้ายขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ